สิบสองกับช่างชัยคลัสซิ่งครับ อันนี้ช่างทำอะไรอยู่นี่
อันนี้เราจะประกอบแผ่น
จะประกอบแผ่น
อ่าเราใช้ไฮดรอลิก
อ
เป็นตัว
ื
จ้ำตะปู
ม ตะปูเขาเรียกตะปูเหรอ
ใช่ครับนี่เขาเรียกว่าตะปู
อื ม นี่
อ่าใช้สี่ตัว
ไหนไหนมันเป็นยังไง เมื่อกี้ วันนี้นะ
ใช่ครับเนี่ย
นี่
อ่าใช้บล็อกย้ำ
จำตัวนี้เข้าไป
ใช่อัด
อัดลงรูนี้
ใช่ปกติถ้าที่ไหนไม่มี ไฮดรอลิกก็จะใช้ค้อนตี
อ๋อ คอนตีได้
ใช่ค้อนตีแต่มันจะไม่แน่น
อืม ครับ นี่ก็
มาพังๆ ก็จะได้ใหม่ๆ
อันนี้อะไรมันเขาเรียกอะไรนี่
อันนี้ฝามัน
ฝา
ครับ รอขึ้นโครง
รอขึ้นโครง
ครับ
สปริงเราพร้อมแล้ว
พร้อมละ
โอ้ ช่างชัยไม่หวงวิชาแล้วเนี่ย
ดูเลยครับให้
แต่อย่างนี้สูตรใครสูตรมันเนาะ
สูตรถึงที่ สูตรใครสูตรมัน
เราก็ไม่ได้ถ่ายแบบ <laughs> ให้ดูตลอดหรอก
ใช่ครับสูตรใครสูตรมัน
แกก็ต้องกักกักไว้แหละ ใช่ไหม
<laughs> ดูได้แต่ทำไม่เหมือนกัน
<laughs> ดูได้การทำวิธีทำอ่ะ
ดูได้วิธีทำ
แต่ว่า มันก็ต้องมีสูตรบางอย่างก็ประกอบไม่เหมือนกัน จะเรียนได้จากไหนนะโรงงานป่ะช่าง
ดูครูพักรักจำครับ
อ๋อ
ไม่มีช่างไหนบอกเราต้องใช้วิธีสังเกตเอา
อืม
บางทีก็ยอม ยอมเหนื่อยช่วยเขาอะจ้างเขาด้วย
อืม
ช่วยเขาด้วย
อืมอ๋อ
ค่าแรงเท่าเดิมแต่ว่าเราต้องเป็นคนช่วยเขา อันนี้ฝั่งนี้เป็นไร
อันนี้ อันนี้เราจะเจาะใช่ไหม
ครับเราจะจบ
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะ
อันนี้ผ้า copper ญี่ปุ่น
copper ญี่ปุ่นป่ะ
ครับ
ของญี่ปุ่นเหรอ
ของญี่ปุ่นครับตัวนี้
อ๋อนำเข้าเลยนะ
มันจะมีญี่ปุ่นมีฝรั่งเศสม
อื
ี
ม
ของเยอรมัน แต่นี่จะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบตัวไหนแต่ให้ให้เลือกให้ก่อนจะเลือกตัวนี้ก่อน
ของของของไหนดีสุดนี่ ประเทศไหนดีสุด
อันนี้ขายดี อ่ามันจะมีถ้าสามตัวนี้อันไหนก็ได้
อ๋อ
ครับเกรดใกล้เคียงกัน แต่ถ้าให้ผมให้เลือกให้ผมเลือกให้ผมจะเลือกตัวนี้เพราะว่าระยะทางมันไปได้ไกลกว่า ยกแบบเอาอยู่
ถือว่ารับประกันนานนะทั้งหกเดือน
หกเดือนประกันนานครับร้านอะไรไม่มีประกันครับ
อืม ใช่
ถือออกมาหมดประกัน
อืม อันนี้มาทำด้วยได้ประกันด้วยถ้าเราไปซื้อร้านอะไรก็
ได้ประกันด้วย ไม่ได้
ไม่ได้ประกันเนาะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ร้านอะไรนี่คือซื้อปุ๊บถือออกมาเนี่ยหมดประกันเลย
อืม
เว้นแต่จะเปลี่ยนแต่ถ้าเอาเขาไปใส่โดนน้ำมันแล้วเขาไม่เปลี่ยนนะ
ใช่
ของเราเปลี่ยนให้
นี่ช่างบอกว่าชุดนี้ของฟูโซ่ครับสามหมื่นสามหมื่นแปดเนี่ย เนี่ย เนี่ยสามหมื่น
ไม่มาไม่ทันชุดที่ผมส่งไปเมื่อกี้
โอ้โห
มันมีมันเป็นผ้าที่ผสม อ่าใย เขาเรียกว่าผสมใยแก้ว
อ๋อมันคัน
ไว้คอย คอยซับน้ำมัน
อ๋อ
เวลาที่ น้ำมันมันรั่วหรือซีลมันรั่ว
ครับ
ผ้ามันจะซับได้
อ๋อ
แล้วถ้าสมมติว่ามันรั่วแล้ว มันลื่นเราต้องเราเราต้องรื้อซ่อมอ่ะ
ครับ
ก็เอาผ้าตัวเนี้ยไปล้างใช้น้ำยาล้างเครื่อง
อืม
ล้างล้างให้น้ำมันมันออกแล้วก็เอาลมเป่าให้แห้ง
ครับ ช่างบอกผ้าตัวนี้คัน
ทันตอนนี้ทัน
ไปซื้อซีมา
ทีมา
ครับ ช่วยได้
ช่วยได้เยอะ
<laughs> อันนี้ประกอบอะไรช่าง
ประกอบสปริงคอครับ
สปริง
นี่คือตัวสำคัญมัน
เอ้ยขึ้นเครื่อง เขาได้ไปเกมเหรอ
ในตัวซับเสียงอ่ะ
นี่ตัวซับครับ
อืม
ไม่ใช่ เออ
เนี่ยนะ
สาเหตุที่มันซับเพราะว่า เวลาใช้งานอ่ะมันจะลอยขึ้น
ไอ้หมอพรุ่งนี้เช้า
โอ้ครับ
มันจะลอยพอมันจะลอยขึ้นมันจะไปยันกับฝาตัวนั้น
ครับ
แต่พวกนั้นอ่ะมันจะเป็นจำปาตอนเดียว จำปาตอนเดียวมันจะไม่ซับไม่ซับจะเป็นอย่างนี้
นี่ถ้าถ้าไม่ซับอย่างนี้
ติดกันเลยเป็นชิ้นเดียว นี่ถ้าเป็นซับจะเป็นอย่างนี้สองตอน
อ๋อ
ครับจะหลุดจากกัน
โอเค
นี่คือซับ มีคำถามคือว่าจะจะใส่
สปริงก็ถอดทำสีให้หมดเลย
ไม่ทำไม เปลี่ยนด้านกันกระแทก
ทีนี้ก็เล่นตัวไม่ได้แล้ว แน่นเลย
ไม่ให้ดิ้น
ไม่ให้ดิ้นเลย
ครับ
ฝาปิด
มันมันแน่นต้อง ใช้ตัวช่วย
อันนี้ทำอะไรช่าง
เพราะว่าเราเอาสปริงออกมาเยอะ
อืม
ล็อกฝาไว้ก่อน
อ๋อ มีตัวช่วย
ครับ อ่าลงแล้ว
โอ้ เอาละครับ
ยังไม่ได้กินไม่กิน
ประกอบสปริงอะไรได้เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือประกอบผ้า
โม่โม่ตาบอกเลย
แหม ก็ก็ชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้
เนี่ย
เฮีย
เรียบร้อย ต่อผ้ามัน มันช้า
อ๋อ นี่ตีเองเลย
ครับต้องตีใช้มือตี
ไม่ได้ใช้ไอ้นั่นเหรอ
ครับไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกย้ำ
อ๋อ
ส่วนมากทุกโรงงานจะใช้
ก็ตีเหมือนผ้าเบรกใช่ไหม
ตีเอา ใช่ตีมันผ้าเบียร์ครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฮดรอลิกอ่ะมันช้ายกเว้นเป็นไฟฟ้าแต่บางทีการหมุนผ้ามันก็ช้าด้วย
อืม นี่คืออุปกรณ์
อุปกรณ์ครับ
ทำเองเลย
ครับ modify เอง
<laughs>
แต่งเอง
เออ นี่
อันนี้ก็จะรูดได้เพราะว่ามันมีหลายรูด
โอ้โห ไทยประดิษฐ์
ครับเพราะว่าคาร์ดมันมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ เรารูดตามขนาดมัน
อ๋อ ไม่ต้องไฮเทคเลยนะเนี่ย
ครับ
เออบ้านๆเลย
บ้านเลย อืมบางบางที่ก็จับหมุนเนาะ
อ๋อ
บางที่ใส่เอาใส่ขาโอ้หนักกันนั่นคัน
นี่แหละ อยากเห็นตอนนี้แหละเนี่ย อยากเห็นตอนนี้แหละ นี่
<laughs> นี่นะ
อืม
ไทยประดิษฐ์
หาอะไรช่าง
หาที่แย่ผ้า
อ๋อ
บางทีจะดึงมาออก
<coughs>
ง่าย
ไอ้นั่นคืออะไร
อันนี้เป็นรีเวกจัมผ้า
อืม
ครับอันนี้เป็นรีเวกใช้รีเวกเบนซ์
ฮะ
ใช้รีเวกของเบนซ์
ของเบนซ์
ครับ
ยี่ห้อเบนซ์น่ะนะ
ใช่ครับที่เขาตีผ้าเบนซ์ผ้าเบนซ์วอลโว่ใช้พวกนี้
อ๋อ เหรอ
ครับ
อืม
ของ อี ซี ดี แท้ต้องใช้พวกนี้ ส่วนมากก็จะเป็นย้ำย้ำ
มันย้ำอะไรได้มั่งพวกนี้
ย้ำดอกจัน
พวกนี้ย้ำอะไรได้มั่ง
อันนี้ตัวนี้ผมเอามาสำหรับย้ำพวก
อืม
ของเบนซ์วอลโว่โดยเฉพาะแล้วก็ใช้ย้ำ
อ๋อ
อี ซี ดี เพราะมันเป็นรูใหญ่
อ๋อ
กันผ้าหลุด พวกนี้ใช้กันผ้าหลุด เราจะหมดปัญหาเรื่องผ้าหลุดพอดีบางทีใช้ไปไม่หมดผ้าหลุดก่อน
อืม ผ้าหลุดต้องนู่นนะหมอนวด
เลยใช้ หมอนวดผ้าหลุดต้องหมอนวดเลย
ใช่
นะครับ ไปนู่นเลย
<laughs> ไปนู่นดิ
ไปนู่นเลย
อืม นี่ตีงี้เลย ผมเคยเห็นเขาทำอยู่ เขาย้ำผ้าเบรก
ครับ
เอ้ยเอ้ยย้ำเออผ้าเบรก
น้ำผ้าเบรกก็จะมีตัวตีสหักนะครับ
อืม โอ้โหเหมือนของใหม่เด๊ะเลยทีนี้
นี่ยอมแมวขาย
อืม
เอาไปทิ้งไปร้านอะไรก็
ยอมเลยยอมยอมแมวต่อหน้าผมเลยเนี่ย
ยอมแมวต่อหน้าเลยครับ
โอ้โหจับอันนู้นมาใส่นี่จับอันนี้มาใส่นู้นโอ้โหยำครับ
ดูไม่ทัน
อืม
มาแบบเละตุ้มเป๊ะ
<laughs>
ต้องหาอะไรใส่ให้
เออ
เอาไปทิ้งไปร้านอะไรก็สี่ห้าพันอะแผ่นเนี้ย
ใช่ไหม
ครับ
เท่าไหร่นี่ทำเท่าไหร่
แผ่นนี้ถ้าไม่มีโครงให้คิดสองพันแปดครับสิบห้านิ้วอันนี้ถือโครงมาให้ก็
อ่า อ๋อ
ลดให้ไปสองร้อยเลี้ยงกาแฟพร้อมสองแก้ว
โอ้ โอ้
แน่นอนมาก
ใจดีมากเลย
ครับ มีโครงมาให้
เลี้ยงกาแฟด้วยสองแก้ว
ครับ แถมกาแฟ
ไปอเมซอนซะด้วย
เมซอนด้วย
อือหือ
เกินใกล้สุดคือเมซอน
ใช่ไหม โอ้โหอย่างลึกเลย จะได้กี่ปีเนาะนี่
เอาสักเอาสักเจ็ดเดือน
ฮะ
เอาสักเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนหมด
พ้นประกัน
อ๋อ <laughs> เฮ้ย ยังสับแบบไม่ยั้งเลยนะ มีประกันอยู่
เอาเอาพ้นประกันเจ็ดเดือนพอ
เออ
จะได้มาทำใหม่
ใช่ เอาวัดโหดๆเลยยิง เออ
ไม่พังหมดว่าอยู่ในโปรแกรมน่ะ
ใครนะเป็นคนขึ้นขยมหักแค่นี้
ฮะ
ช่างไหนนะ
ช่างอะไร
ช่างเอ็มใช่ไหม
ไม่รู้แล้ว
เอ็มใช่ไหมที่ว่าขึ้นขยมหักอ่ะขยมแตกอ่ะ
อืม
ที่ไปลองนะเนี่ยที่ว่าแตกมาเนี่ยแรมแมปมาเนี่ย
เหรอ เอ็มตีระเบิด
เอ็มจะระเบิดใช่ไหม หมดจะมัก
กี่ลูกอะช่างไง
อ่าอันนี้มันเป็น แปดสี่แปดสี่สามสิบสองสามสิบสองรูเพราะว่าเป็นแปดไป
เอากาวเอากาวทาได้ไหมเนี่ย
กาวทาได้ครับแต่ว่าไม่รับประกันครับ
อยู่เปล่า <laughs>
เหมือนร้านอะไรใส่แล้วใส่เลยนะ
เออ
กาวร้อนมีแต่บางที่เขากาวหยอดจริงๆนะ
ขาวร้อน ใช่ไหม
เขากลัวผ้าเขาหลุดครับเขาจะเอากาวแต้มก่อน
อ๋อ
เอากาวใส่ผ้าแล้วก็วางอย่างเงี้ยคือเขากลัวผ้าเขาหลุด
อ๋อ อืม
บางร้านมาเจาะออกดึงไม่ออกจากกันเลยเพราะติดกาวร้อน
เหรอ อ๋อติดกาวไว้
ครับเขากลัวผ้าหลุด
อืม
บางที่ก็หนักกว่านั้น
อันนี้รับประกันไม่หลุด
ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อื ม แต่ถ้าไปหมอนวดนี่หลุดเลยนะ
ใส่หมอนวดนี่หลุดเลยครับ หลุดตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่
เออ โอ้แสดงว่าเคยไปเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่หลุดแล้วเนี่ย
เจ๊เจ๊ เกือบแล้ว อยากจะลองแล้วเกินว่าคัดซิ่งเขาเป็นไงวะ สับกระโดดไหมเนี่ย อันนี้มันมีก้อนทองแดงเหรอช่าง ฮะ
ครับไม่มีครับนี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยที่
ไหนไหน
ส่งให้ช่าง ช่างเดี่ยวมาเช้าชุดนี้
เนี่ย
ใช่
กี่ก้อนเนี่ย
ยี่สิบ พร้อมสปริงเสริมแล้วก็ชุดนี้ส่งไป
อืม
สระบุรีใส่รุ่นเดียวกันน่ะ
อ๋อ
ชุดเนี้ย ยี่สิบก้อนเหมือนกัน
ยี่สิบก้อนเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหดโพด
ถ้าจะเอาแบบจบแบบโหดๆเนี่ย
อย่างยี่สิบก้อนนี่ไฟวีนใช้ได้กี่ กี่ปี
รอบเดียวทิ้ง
รอบเดียวจบเหรอไฟวีน
รอบเดียวทิ้ง
ฮะ
รอบเดียวทิ้ง
รอบเดียว
ใช่แต่ไม่ได้นานแต่มันใช้ได้นาน
ไฟวิน ไม่ถามจริง
จริง
ไฟวิน
ปลายวินนี่
กี่ปีเนี่ยไอ้ยี่สิบก้อนเนี่ย
แต่แต่มันแต่มันดีอย่างหนึ่งคือผมใส่ก้อนใหญ่เท่าผ้าไว้
อืมมีของมาส่งแล้วบ้างนั่น สปริงไง
น่าจะเป็นสปริง ขอบคุณค่ะสปริงมาแล้ว
อืม
นี่สปริงสปริงเสริมชุดเนี่ยเอาไปเสริมไหมล่ะ
สปริงอะไรนะสปริง อ๋อ
ใช้ดีนะ
ให้ฟรีไหมล่ะให้ฟรีก็เอานะ
อ๋อ อันนี้ไว้ก่อนนะ พอดีลูกค้าสั่งไว้
อ๋องั้นให้ลูกค้าก่อน
แต่มันช่วยได้เยอะ
กี่ตัวเหรอ
ใส่แค่แปดพอครับแต่ว่าผมแต่มันมาเป็นชุดชุดหนึ่งสิบสองตัวชุดละพันห้า
สปริงไงสปริงไง
วางเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สปริงไง
ครับ
ชุดละพันห้า
ชุดละพันห้า แต่ที่อื่นขายสามพันสอง
อ๋อ บอก อืม
ขอบคุณค่ะ อันนี้
นี่คืออะไรเมื่อกี้
เช็คศูนย์ครับ
อ๋อ ตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์ให้
อืม อ๋อนี่นะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าแผ่นคาร์ดใครที่รู้สึกมันสั่นหรือว่าไปวางแล้วไม่ตรงก็ใช้วิธีนี้เคาะเอาครับ
อ๋อนี่นะ อ๋อ
เคาะเอา
เขาเอา
ครับค่อยๆเคาะหา ให้มันชิดไฟวินชิด
อืม อ๋อให้มันชิดไฟวีนเลย
ใช่ครับก็คือมันจะไม่สั่น
อืม ตัวส่งกำลังคือตัวนี้เหรอ ฮะ
อันนี้เป็นไฟวิน
เป็นไฟวินแบบจับกับตัวนี้
จากตัวนี้
อืม
อันนี้อันนี้ตีนผี
เออนี่ไหน
ชุดนี้ตีนผีไฟวินเป็นแบบนั้นอันนั้นไฟวินรถไถ
อ้าว นู่นเหรอ
ครับเนี่ยไฟวินที่ผมมาทำเป็นฐานรถไถ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตีนผี
อันนี้
ใช่สปริงที่เราซื้อไปตัวนั้นที่เขามาส่งผมอ่ะคือมาเสริมตรงนี้
อ๋อ มาเสริมตรงนั้น
เนี่ยใส่ในนี้
เสริมข้างในนู่นนะ
ใช่มันก็จะแข็ง
อืม
แรงกดก็จะมากขึ้น แล้วก็สำคัญคือไม่ต้องเลียคลัตช์
อ๋อ ไม่ต้องเลียคาร์ดเลย
ใช่ครับมันจะช่วยได้เยอะ
อ๋อ
ประหยัดค่าค่าที่
เท่าไหร่นะชุดละพันห้า
พันห้าครับ
กี่ตัว
สิบสองตัว
สิบสองตัว
ครับรถหม้อลมเล็ก
ใส่สิบสองตัวเหรอ
หม้อลมเล็กใส่แค่แปดพอ
อ๋ออย่างของผมใส่กี่ตัวล่ะ
ใส่แปด
แปดตัว
ครับ
แปดตัวกี่บาท
โอ้ขายเป็นชุดครับ
อ้าวห่วย
เอาเผื่อมีรถหลายคัน
อืม
เพราะว่าบางทีเปลี่ยนเป็นหม้อลมใหญ่หม้อลมเท่าสามหกอ่ะก็ใส่สิบสองเลยเนี่ย
ครับ
แต่บางแต่ช่างบางคนเขาก็ไปใส่สิบสองเหมือนเขาไปตั้งหาเอา
อืม
เสร็จแล้วครับ
เอาส่งงานนี่
ส่งงานครับใส่กล่องให้พร้อมเป็นร้านอะไรแล้ว
อู้ เบิกศูนย์เบิกศูนย์เลยเนี่ย
เบิกศูนย์มา
อืม เจ้าเลย
ครบ
เอ
เรียบร้อยปิดจ็อบครับ
ปิดจ็อบป้าเฮง
ขอบคุณครับ
ครับจ่ายตังค์ละ <laughs> โอ้ ไป เซ็นได้ไหมช่าง
ครับผม
เซ็นได้ไหม
โอ้ใหญ่เซ็นเลย